มันจะเกิดอะไรขึ้นกลับนิมนต์พระอาจารย์ก่อนครับพระสูตรอื่นก็จะมีในเรื่องของการที่ <c oughs> พระตถา,าคตรปรยากรณ์ไว้ว่าอีกหลายแสนปีจะเกิดยุคฝนแรงมีพรนะอาทิตย์หลายดวงมีมมีเหมือนกันจากยุคฝนแรงเนี่ยจะทําให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยตายเกือบหมดโลกนะและพระองค์ก็บอกว่าอีกการนานไกลไม่บอกจํานวนปีละแสดงว่าน่าจะเลยหลายแสนปี อีกการนานไกลจะมีดวงทิศดวงที่สองปรากฏขึ้นนะก็จะทําให้พวกคั้วน้องคลองบึงทั้งหลายเนี่ยเหือดแห้งนะและพระองค์ก็ตัดอีกว่าอีกการนานไกลนะจะเกิดดวงทิศดวงที่สามปรากฏขึ้นนะพวกแม่น้ําทั้งหลายนี่ก็จะเหือดแห้งอีกการนานไกลดวงทิศดวงที่สี่ก็จะปรากฏขึ้นครับนะทำให้มหาสารทั้งหลายที่เป็นต้นน้ําของแม่น้ำเนี่ยก็จะค่อยๆเหือดแห้ง แล้วก็อีกการนานไกลดวงทิศดวงที่ห้าก็จะปรากฏขึ้นตอนนี้ทะเลเริ่มงวดครับทะเลจะค่อยๆเหือดแห้งลงไปจนทั้งน้ําทะเลไม่มีนะอีกการนานไกลดวงทิศดวงที่หกจะปรากฏขึ้นตรงนี้แผ่นดินเริ่มละอุนะแล้วก็อีกการนานไกลจะมีดวงทิศดวงที่เจ็ดปรากฏขึ้นผิวโลกละลายหมดครับพู้เจ้าบอกว่าใครเล่าจะรู้ได้นอกจากผู้มีญาณอย่างรู้อันเห็นแล้ว พระอ,องค์จึงสรุปว่าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วต่อความเ,าเบื่อหน่ายในสังสารวัตรไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเลยนะทุกอย่างเสื่อมไปได้หมดความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์พระอ,องค์บอกมีสามสิ่งที่ยากเหมือนกันการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์การที่จะเกิดอรันตสัมมาสัมพุทธเจ้าการที่ศาสนาจะแผ่ไปสานไปทั่วโลกนะเป็นของสามสิ่งที่ยากเสมอกัน พระองค์เปรียบด้วยว่าถ้าโลกใบนี้มีน้ําท่วมโลกทั้งใบ,บนะมีปลุดคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงในน้ํานั้นลมก็พัดแอกไม้ไผ่นี้ไปเหนือใต้ออกในน้ํามีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึง่งพระองค์บอกว่าถามสาวกเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทนะีจะเจอไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวพอดีเลยใช่สาวกบอกยากมากพระเจ้าบอกนี่แหละ ความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ความยากที่จะได้มาเป็นสัมมาสัมพุทธ,ธะและการที่ศาสนาจะแผ่ไปสานไปทั่วโลกเพราะฉนั้นที่เรานั่งนั่งอยู่นี้นี่ผ่านความยากพวกนี้มาแล้วครับเคยเป็นเดาไหวมาแล้วใช่ใช่พระเจ้าก็เตือนภิกษุทั้งหลายว่าเนี่ยพวกเธอทั้งหลายเนี่ยอย่าประมาทนะให้พึงกระทําโยคะกรรมคือการกระทําอย่างเป็นระบบเพื่อให้รู้ว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดขึ้น,นแห่งทุกข์นี้คือความดับทุกข์ และนี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เถิดเราะนั้นถ้าด,ดูโดยอุปมาเนี่ยพู้เจ้าอยู่ๆก็ยกอุปมานี้ขึ้นมาแต่ไม่ไม่เคยได้บอกว่าอันนี้จะเป็นเหตุการณ์ในระยะใดระยะหนึ่งของของโลกหรือว่าช่วงไหนเราก็เลยไม่ทราบว,ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดในยุคใดของโลกนะซึ่งแสดงว่ามันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าพู้เจ้าไม่มีการพูดเล่นนะการพูดของพู้เจ้า เรื่องจริงเรื่องแท้และต้องประกอบด้วยประโยชน์นะเรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่มีประโยชน์ไม่พูดรเรื่องจริงเรื่องแท้ถ้าไม่มีประโยชน์ก็จะไม่พูดเหมือนกันครับเพราะนั้นอันนี้ก็เลยเออบอกไวใ้ให้ทราบว่าที่พระเจ้าตัดไว้ในเรื่องไยพิบัติก็มีคร่าวๆประมาณนี้สาธุครับขอบพระคุณครับในหลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับสิ่งที่ อาจารย์ได้ยกมาให้ฟังจากพุทธว,วจนะเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างผมเชื่อว่าอาจารย์รู้สึกเหมือนกันว่าสอดคล้องกันนะครับอยากให้อาจารย์ได้ลองทบทวนให้พวกเราฟังหน่อยว่าจากข้อมูลต่างๆที่อาจารย์ได้ศึกษาผ่านหลักวิทยาศาสตร์อะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างโดยเฉพาะกับประเทศไทยของเราครับกราบนมะัสการพระคุณเจ้าท่านผู้มีเกียรติทเคารพทุกท่านครับเอาเรื่องสุดท้ายก่อนจะค่อยๆข,ขยบมานะครับ,รบนะฮะก็คือโลกเริ่มละลาย อันนี้จะเกิดขึ้นทางวิทยาศาสตร์นะครับอีก4,500ล้านปีครับนะฮะเพราะว่าในตอนนั้นดวงอาทิตย์จะขยายใหญ่มากเลยครับเพราะฉะนั้นจะถือว่ามีดวงอาทิตย์7จดดวงสบายมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะขยายใหญ่กว่าตอนนี้60เท่า<อ>นะฮะเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้ตรงผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีพวกแก๊สไฮโดรเจนรวมตัวกัน กลายเป็นฮีเลียมทำให้เกิดความร้อนก็คือระเบิดไฮโดรเจนนั่นเองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นมันเกิดความร้อนเกิดรังสีเกิดอะไรต่ออะไรออกมาสู่โลกของเราเยอะนะครับแต่พอฮีเลียมมันสะสมอยู่มันจะถึงขั้นหนึ่งครับที่กลายเป็นระเบิดฮีเลียมครับซึ่งเราทำนายได้เพราะว่าเรารู้ว่าอัตราของการรวมตัวของไฮโดรเจนมันเป็นอย่างไรพอไฮโดรเจน ถึงเวลาเนี่ยนะครับมันจะเกิดที่เขาเรียกว่า critical mass พอดีปุ๊บม,ม,มันระเบิด,บดตูมเลยครับรบมันจะเกิดปัญหามากมายในโลกของเราครับผมก็ยืนยันครับว่าเหลือสัก7-8ปีเนี่ยพวกเราต้องเริ่มย้ายออกจากกรุงเทพแล้วล่ะครับส่วนที่บอกว่าดวงอาทิตย์จะมีดวงที่2ดวงที่3ดวงที่4เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าอันนี้คงจะหมายถึงความร้อนสองเท่าสามเท่าสี่เท่าไปเรื่อยๆนะครับดวงอาทิตย์ของเรามันจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นแต่ในขณะเดียวกันโลกของเรามันเก็บความร้อนเหล่านี้ไว้มันก็เลยทําให้เหมือนกับว่ามีดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นอันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเมื่อระดับน้ําทะเลสูงขึ้นเนี่ยนะครับนะฮะทำให้น้ําหนักในโลกของเราเนี่ยมันไม่สมดุลละ ะะโลกของเราหมุนเวียนอยู่ในอวกาศน้ำหนักไปเพิ่มที่มหาสมุทรแปซิฟิกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในขณะที่บนภูขเขาหิมาลายัยน้ำหนักน้อยลงเพราะน้ำแข็งมันละลายหายไปนะครับเพราะฉะนั้นโลกของเราเนี่ยมันจะต้องปรับตัวของมันครับวิธีการปรับตัวก็หนึ่งเปลี่ยนขั้ว นะฮะถ้าเปลีป่ยนขั้วเนี่ยมันก็จะทำให้พวกเราตายกันเยอะมากเลยนะครับเกิดปัญหามากมายอีกวิธีการอันนึงก็คือเปลือกโลกต้องเริ่มเคลื่อนไหวตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นก็คือเปลือกโลกของอของยูเรเชียนเพลทยุโรปกับเอเชียยกเว้นอินเดียนะครับเคลื่อนไหวไปทางทิศตวันออกแล้วก็ในขณะที่เปลือกโลกของมหาสมุทรแปซิฟิกเคลื่อนไหวไปทางทิศตวันตกตอนนี้เริ่มชนกันชนกัน เกยกันแล้วนะครับเกยกันและสักวันหนึ่งมันจะกึกแล้วก็ตรงรอยต่อของเปลือกโลกพวกนั้นนะครับประเทศที่อยู่ตรงนั้นจมลงไปใต้ทะเลเลยครับญี่ปุ่นหายไปทั้งเกาะครับ250ล้านคนที่อยู่ที่นั่นตายหมดนะฮะไต้หวันจมลงไปครับฟิลิปปินส์จมลงไปครับ,ปปรบอันนี้มันจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเปลือกโลกมันชนกันน,นี้ทางด้านวิทยาศาสตร์ในขณะที่อีกข้างหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิก เปลือกโลกแยกตัวครับมันเริ่มแยกตัวเพราะว่าเปลือกโลกของแปซิฟิกมันเคลื่อนไหวมาทางเรานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทางนู้นมันแยกตัวออกไปจากทางเปลือกโลกของอเมริกาเหนือนะครับเพราะฉะนั้นแคลิฟอร์เนียทั้งรัฐก็จะกุบจมหายไปเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเกิดมาเกิดเรื่องมหาสารทั่วโลกเลยจากการที่เกิดภาะวะโลกร้อนอันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่รู้แต่ว่า มันเริ่มพร้อมแล้วที่จะเกิดขึ้นอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับที่พระคุณเจ้าได้พูดไว้ตั้งแต่แรกว่าถ้าเผื่อไม่มีธรรมะนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแย่ลงแย่ลงเราต้องมีธรรมะมากขึ้นเท่านั้นเององ่ายนิดเดียวอยากจะแก้ปัญหาในโลกนี้มีธรรมะกันทุกคนสบายมากครับ เรื่อทั้งหลายจะหายไปหมดมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะฮะยิ่งประเทศไทยเรารักษาธรรมะของเราไว้ให้ดีอย่ามาฆ่ากันเลยครับอย่ามารบกันเลยทะเลาะกันไปทําไมนะฮะเสียเวลานะฮะถ้าเกิดเราเพิ่มธรรมะในโลกของเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี